สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดกันเรื่องการทำรถที่เพิ่งทำเสร็จไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาย้อนพูดถึงตอนก่อนจะทำครั้งแรกเลยก่อนนะครับ คือ รถผมเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเป็นรถลูกเดิมชักเดิมเลย แล้วทีนี้ ไปเริ่มทำกับร้านติงโน้ตนะครับ ทำตกลงสเปคกันเป็นที่ 59 ชัก 3 ผมเอาลูกสูบไปให้เขาครับ เป็นซื้อมาจากร้านแดงบางทรายนะครับ เป็นลูก RGS 59 ก็คือไปทำมา ราคาก็จบอยู่ที่ 26,000 นะครับ ทำมารถวิ่งไม่ถึง 1 เดือน แต่ก็พัง เพราะว่า ลูกสูบที่ผมเอาไปให้เนี่ย เป็นลูกสูบสลัก 13 ทีเนี้ยต้องมาแปลงบูชใส่มัน ผมเข้าใจตรงปัญหานี้นะ ถ้าเกิดว่าบูชมันตรงเนี่ยมันคงไม่เป็นอย่างนี้คงขี่ยาวเลย ทีนี้พอพังเสร็จก็คือ ไม่ได้ไปทำกับเจ้าเก่า คือมีคนในบอยซ่านะครับ แนะนำมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควร บอกว่าให้ลองทำกับน้าบอย BK4 นะครับน้าบอยนนทบุรี ก็ส่งของไปทำครับ แล้วทีนี้คือ ผมไปติดทหารก็คือทิ้งเครื่องไว้ให้น้าเขาร่วมๆเกือบ 2 ปีเลยครับ ก็ติดต่อไปถามบ้างครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยอยู่ค่าย อ่าฮะ ทีนี้พอหลังจากที่กลับมาตอนนี้คือผมพักปลดอยู่ คือผมก็ไปจ่ายเงินไปอะไรจนครบเรียบร้อยทั้งหมด 18,000 ระยะเวลา 6 เดือนตั้งแต่บินครั้งแรกจนถึงสลิปบินครั้งสุดท้ายเนี่ย คือน้าบอกว่าทำรถให้ผมตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เอะใจอะไร พอมาโพสต์ใน Facebook เป็นปัญหากันใหญ่โตมากมาย น้าแกก็เลยบอกว่าเนี่ยรอเงินครบถึงทำให้เพราะผมไม่มีเครดิต จริงๆถ้าเกิดน้าบอกว่า ไม่มีเครดิตแล้วให้โอนเงินไปครบก่อน ผมก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้ รถทำเสร็จส่งเครื่องมารถวิ่งได้ 2 วันพังครับ ลูก ติด ด้วยความเร็วที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เลยติด ผมก็เลยโทรไปถามน้าบอยเขา ไม่ คือถามเขาใน Facebook ถามในแชทคือถามว่า นะครับ เนี่ย รถผมลูกติดแล้วนะรับเคลมหรือเปล่า 2 วันเอง ผมขี่อยู่ 60 เอง น้าเขาบอกว่าให้ออกค่าลูกสูบเอง ก็คือ ถ้าเกิดฝาพังเสื้อแตกก้านพังรับเคลมให้หมดทุกอย่างเลย ให้ส่งไปได้เลย ด้วยความที่ว่าผมมาบอกว่านะครับผมอยากรู้ ผมอยากรู้มากเลย ผมขอรื้อดูก่อนได้ไหมก่อนส่งนะบอกว่าอย่ารื้ออย่ารื้อเดี๋ยวชิ้นส่วนหาย อ๋อโอเคเพราะค่าส่งไปรษณีย์ค่อนข้างจะแพงนะครับ ส่งรถทั้งคัน ก็เลยตัดสินใจว่าไม่งั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราทำเองก็ได้ ก็ รื้อมาครับ ตกใจมาก จริงๆตกใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เครื่องมาถึงแล้วครับ เติมน้ำมันเครื่องไปก็ไหลฝั่งจานไฟนะครับ ตรงประเก็น คือเชื่อมแข้งมาแล้วไม่ได้ปาดหน้าแปลนนะครับ มันไม่เท่ากัน น้ำมันก็เลยไหล ผมแก้ปัญหาตรงนั้นไปแล้ว ทีนี้คอลีดที่ผมได้จากติ๊งโน้ตเนี่ย เป็นคอลีดตรงรุ่น คือคอลีดแต่งเลย แต่พอรถกลับมารอบนี้คือคอลีดเป็นอันนี้ คอลีดเดิม ที่ผมส่งไปให้นะบอยเขา เขาบอกว่าถ้ามีอะไรก็ส่งมาเผื่ออันไหนใช้ได้อะไรจะได้ดูดัดแปลงให้ ก็คือเอาคอลีดเดิมมาพอก แล้วก็ใส่ไอ้อลูมิเนียมเนี้ย แล้วก็มีน็อตยึดตัวคาบูไว้ตัวหนึ่ง ซึ่งถามว่าคาบูโยกไหม โยกครับ โยก แต่น้าบอกว่าไม่เป็นไร มีโอลิงตัวใหญ่อยู่ในโอเค ปัญหาไม่มีปัญหาอะไร ลูกติด <coughs> ถอดออกมา วาล์วนี่ผมเพิ่งไปทำมาใหม่อีกรอบนะครับ จริงๆ วาล์วตอนพังเนี่ยคือเนี่ย2วันที่ว่าพังไปคือวาล์วเนี่ย วาล์วไอเสียรั่ว ผมไปเปลี่ยนดอกวาล์วมา เถียงกับช่างตั้งนานว่าวาล์วเรดเดอร์ วาล์วเรดเดอร์ ช่างเดินไปหยิบดอกวาล์วมาเทียบให้ผมดูเนี่ยเป็นไง เท่ากันไหมเนี่ยวาล์วเดิม135อ้าววาล์วเดิม แคมที่ตกลงคุยกับน้าไว้นะครับ มีสลักลดกำลังอัด ฟึบ ไม่มีนะครับ แคมไม่มีสลักลดกำลังอัดเลย แล้วก็ ไอ้เฟืองขับแคมเนี่ยเป็นตัวเดิมของผมที่ติ๊งโนตเจียเอาโซ่ ที่จะมายึดกับสลักลดกำลังอัดออกไป ขึ้นสนิมเกิดกลางครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แคมไม่มีนะครับไม่มีสลักลดกำลังอัดอะไรเลยทั้งสิ้น เห็นฝาก็ตกใจอยู่ <laughs> ทีนี้ <coughs> เสื้อลูกติด โชคดีครับ เสื้อไม่เจอรอยไม่อะไรเลย ไม่เป็นรอยเลย แต่ลูกสูบครับ ที่เคยคุยกันไว้ตกลงสเปคไว้กับน้า คือ66ชัก7น้าเสนอมา 26,000 ผมไม่ไหว ก็เลยขอลดสเปค ทีนี้น้าจะทำลูก CB ให้ ผมเอาลูกไปเทียบหาซื้อตามร้านทั่วไปนะครับ ร้านแต่งรถแถวแถวบ้านฉางนะครับ เอาเวอร์เนียวัดปุ๊บ ลูก 59 ไม่ใช่ 63 นะครับ 59 สลักเป็น 14 คาดว่าน่าจะเป็นลูก high speed หรือเปล่า น่าจะใช่เลยเนี่ย เพราะว่า ดูจากรูปทรงแล้ว ผมก็ลองให้เขาหยิบลูกโซนิกแท้ไซส์100ออกมาเทียบ โอ้ ลูกโซนิกสูงกว่าเยอะเลยครับ แล้วก็สลักมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ด้วย คือปัญหาที่ลูกแตกเนี่ยน้าตกลงกับผมว่า ออกค่าลูกเอง คือน้าน่าจะรู้ปัญหาอยู่แล้วว่าลูกน่าจะมีปัญหา คือหัวลูกบางครับ ดูได้เลย นี่ นะครับ หัวลูกบางกว่า ช่องระหว่างร่องแหวนอีก บางนะครับ แตกตรงหลบวาล์วนะครับวาล์วตรงนี้ ก็คือมันบางนิดเดียว แหวนก็หักไปคากับไอเสียเลย ได้เปลี่ยนไอเสียไป2ตัว บดวาล์วใหม่นะครับนี่เศษแหวน ครับ แล้วทีนี้ <coughs> ที่ตกลงไว้อีกก็คือ น้าบอกว่าเดี๋ยวข้อเนี่ยจะถ่วงให้ใหม่ นะครับถ่วงให้ใหม่เปลี่ยนใช้ก้านสลัก15ก้าน 5YP ก้านเดิม ข้อเหวี่ยง หัวมีการเจาะรูมาเหมือนเดิมติ๊งโน้ตเจาะรูไล่หัวเบามาให้นะครับเหมือนเป็นรถวิ่งต้น แล้วก็พอดันเข้าไปเรื่อยก็มองตรงที่ถ่วงมา ไม่มีรอยถ่วงของเดิมจากร้านติ๊งโน้ตเลยครับไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น คาดว่านะน่าจะแก้ฝาให้ผมก็คืออาจจะขัดฝาใหม่ ใส่วาล์วเดิมให้ แล้วก็เสื้อเนี่ย มันก็ยังเป็น59ลูกขนาด59เหมือนเดิมจากที่ทำมาจากติ๊งโน้ตแต่ว่าตอนนั้นผมมาเสื้อแตกนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีรอยไม่มีอะไรเป็น59เหมือนเดิมด้วย คือ เกียร์4เนี่ย ผมก็ส่งเฟืองเกียร์เดิมไปให้นะเขาใส่ให้แล้วก็เพราะว่าเกียร์4ของติ๊งโน้ตมัน เป็นเฟืองแต่งรอบมันจะเร็วไปหน่อยมันจะหมดเร็วแล้วทีเนี้ย คือน้าบอกมากมายครับเปลี่ยนชุดคลัตช์เปลี่ยน ราวเกียร์เปลี่ยนอะไรเสียงเกียร์ไม่น่าจะดังแล้วล่ะอะไรอย่างนี้เกียร์4ดังเหมือนเดิมครับเหมือนกับเครื่องเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งอะไรมันมากมายเลยไม่ได้ไปทำอะไร ส่วน ไอ้เจ้าฝาไอ้เจ้าเสื้อเนี่ย คือมันติดใจครับ 18,700 บาท วาล์วเดิมไม่ใช่วาล์วเรดเดอร์ลูก59ไม่ใช่ลูก CB สรุปแล้วคือทำเสื้อทำฝา ได้คาบูเอ็นโปมาตัวหนึ่ง เนี่ย 18,800 18,800แถมตอนมาเนี่ยน้ำมันเครื่องก็รั่วฝั่งแข้ง ฝั่งจานไฟอีกหัวเทียนก็ไม่มีมาให้ แคมไม่มีรถกำลังอัด และแถมตอนนี้คือเมื่อวานเนี่ยผมไปโพสต์ไว้ว่าเดี๋ยวจะเอารูปมาลงให้ดู วันนี้เหมือนน้าจะบล็อกเพื่อนผมไปแล้วมั้ง ผมไม่เจอในรายชื่อแล้วก็ไปค้นหาไม่เจอด้วยชื่อ น่าจะบล็อกแล้วก็ลบโพสต์เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าพี่ในกลุ่มบอยซ่าโซนระยองก็ไม่เจอ พี่ๆเขามาช่วยกันเยอะแยะครับ ก็เนี่ย 18,000 ผม ไม่รู้จะพูดไงเลย แล้วทีนี้น้าหนีทางเฟซไม่เป็นไร ก็เอามาให้เพื่อนๆดูเป็นอุทาหรณ์นะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ก็คือว่า ผมก็ให้เงินตามที่ตกลงกันไว้หมด ทำไมผมไม่ได้ตามสเปคที่บอกเลยรถ วอติ้งโนตว่าทำขอโทษนะครับ ถ้าเกิดใครอยู่ฝั่งของติ๊กโนตถามว่าจริงๆตอนนี้ผมนึกถึงร้านติ๊กโนตมากเลย ผมไม่น่าไปพูดกับเขาไม่น่าไปว่าเขาไว้ก่อนเลย ตอนเนี้ย คือเท่าที่มาดูเนี่ย ถ้าเกิดตอนนั้นที่ร้านติ๊งโนตเนี่ยผมใช้ลูก high speed เหมือนกันอะ ถ้าเกิดลูกเนี่ยเป็นสลัก 14 เท่ากัน หรือว่าผมเปลี่ยนก้านใช้ปลายก้าน 15 เนี่ย รถผมคงใช้ได้ยาวไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่เนี่ยคือรถวิ่งได้ 2 วัน พังเลย ขี่อยู่ 60 ด้วย เนี่ย หัวลูกมันบางจัดอะมันแตกอะ แตกตรงเนี่ยใกล้ๆหลบวาล์วดีอะ มินตกแตกไปเลย แล้วก็ แหวนหัก รับผิดชอบรับเคลมทุกอย่างเลยนะ บอกรับฝาพังเสื้อพัง ก้านพังรับทำหมด แต่ให้ออกค่าลูกเอง คือแบบรู้แล้วอะว่าปัญหาตอนเนี้ยคือลูกสูบเนี่ยเสื้อยังไม่เป็นรอยเลยครับ โอ้ ซึ้งครับจริง ก็เห็น ปรึกษาได้เป็นแบบดูแล้วมีความรู้ค่อนข้างเยอะครับนะบอย แล้วก็ คือถามว่าเคารพไหมเคารพตลอดเลยนะครับ แต่ว่าแบบ ผมก็ไม่ได้มีตังค์เยอะแยะขนาดนั้นนะครับ และอีกอย่างคือกว่าผมจะได้มาแต่ละบาทมันก็ค่อนข้างจะลำบาก แล้วเนี่ยไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้เลย แล้วแถมก็บล็อกเฟซแล้วก็ลบเพื่อนผมหนีไปเลย เนี่ยผม ตอนแรกคือก็บอกอย่าลื้ออย่าลื้อ มันก็ตังหงิดใจครับว่าแค่รื้อดูเองเผื่อไม่เป็นไม่มากเนี่ยแนะนำลูกค้าเป็นไม่มาก เผื่อจะได้รื้อมาทำเองได้รื้อมา